วันนี้เรามาเล่น Mganga กัน ส่วนทีมเราตั้งชื่อทีมว่าทีมเฮอตัวปรับใหม่ ซึ่งเราก็เฮอเหมือนกัน ดูดิตัวปรับใหม่4ตัว มาอยู่ทีมเราหมดเลย <laughs> ซินิเทียนี่เขากดก่อนเลยนะ สงสัยกลัวไม่ได้เล่นจัด <laughs> ไป จะเป็นยังไง จะรอดเปล่า ไปดูกัน ลุย ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ หรือไม่ต้องกดก็ได้ ดูกันไปก่อน ถ้าดูถึงท้ายคลิปแล้วค่อยกดก็ได้
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ส่วนรูนพลังแฝงก็ตามนี้เลย ปกติทั่วไปไม่มีอะไรแปลก อ๋อ แล้วใครอยากสนับสนุนค่าข้าว ลิงก์ใต้คลิปเลยนะ thank you สำหรับคนสนับสนุน ไป ลุยกันต่อ เรามาถึง carry เราไปไหนเนี่ย แล้วก็ตัด wave ซะเลย โอเค มาแล้ว สรุปอดดัก ว่าจะมาดักเอาซะหน่อย ไม่เป็นไร รอ ตี ต่อที่ ขอต่อหน่อยสิ ตี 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 เฮ้ย ได้อยู่ ฮิวแรงขึ้นเยอะนะเนี่ย ขึ้นมาเป็นข้อเลย ดูเลย ได้จะเต็มแล้วแป๊บเดียว นะ ฮิวแรงอยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้แหละ นี่ตอดไป ตอดไป นะ หาเรื่องไม่ไปเดินหรอกอย่างนี้ กดโจ๊กยาวๆ นะ เพื่อนเขามาแล้ว ถ้าเราไม่ไปเดิน เขาก็ต้องไม่เดิน ไม่งั้นเพื่อนก็โดนกด โอ้โหโหโห โดนลัดนก แต่ได้ first blood โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มาตัดมาเตรียม fight หน้ามังกร โห ดูจาก map ข้างบนโดนเล่นแล้วเนี่ย โดนจนได้ แต่เขายังได้กลับคืนมาอยู่ ถือว่าไม่เสียเปล่า จะได้ไหมเนี่ยมังกร ทีมเราซีซีไม่ค่อยมีด้วย โอเค สวย ทีมเราเอามังกร 3 ต่อ 3 ถือว่าได้อยู่ ถือว่าได้อยู่ มานี่สิ ขอตีหน่อย ขอตีหน่อย โอ้โห buff มาแต่ใช้ mana เยอะเว้ย ถ้ามัน buff เรื่อง mana อีกนิดนึงด้วยก็ดีนะเนี่ย แบบใช้ mana น้อยลงเงี้ย ทุกคนว่า dark มันแปลกๆไปไหม สีมันเข้มๆขึ้นปะ ทำไมไม่คุ้นหน้าคุ้นตา dark เลยวะ ไม่เป็นไร อย่าไปสนมันเลย พูดอะไรวะเมื่อกี้ <laughs> เอ้ย โดน โอ้ย โดน แต่มีฮิว ฮิวได้แค่ตัวเองนะ ถ้าไม่มี ulti ยิงไปว่า ส่องไปเรื่อยๆ โอเค แต่ mana จะหมดอีกแล้ว โอ้โห ใช้ mana เยอะเกิน ดูดิ ดูแอนเนตดิ จ่าย skill รัวๆ mana มันยังเต็มอยู่เลย <laughs> นี่แน่ผ่าเข้าไป ติแรงถึก แรงถึก <laughs> โอ้โห เอาเรื่อง เอาเรื่อง double kill ครับท่าน แหมยังอยู่ได้ยาวๆ เหลือจะเชื่อ นี่ถ้าไม่ติดเรื่อง mana นี่ไม่ต้องกลับบ่อเลยนะเนี่ย มาลุยกันต่อ ตอนนี้เราก็พยายามจะขึ้นกลางนะ แต่พอดีตัวเรามันไม่ใช่ตัวเปิดไง ขึ้นยากนิดนึง โอ้โห เลือดไม่มีลดครับ เต็มตลอด ที่ลดก็คือมานานี่แหละ ลดเอา ลดเอา เอารีโคฟนะไว้กินมานา ขยันเช็คเหลือเกิน โอ้ มานามันยังเต็มอยู่เลย อิจฉา อิจฉาพวกไม่เสียมานาเยอะ เกือบโดนล็อกแล้ว ชึบ ชึบ ซูมไม่โดนนะเพื่อน นิดเดียว ไม่เป็นไร แช่กันต่อไป แต่ฟอร์เรนเราโดนกดแล้วว่ะ เลนออฟเริ่มไม่ปลอดภัยละ เอายังไง ยังไง ยังไงดีทีมเรา ไปการบ้านก่อนดีกว่า เสียวอยู่ เสียวมันดัน ชึบ ขอตัดคีป อย่าเพิ่งเข้ามา <laughs> ตัดคีปหาเงินซะหน่อย เป็นโลมจนก็จน จนไม่ว่า แต่ทีมเขามีของแล้วยิงแรงเกิน โอ้ อันนี้ก็ขยันตอดเกิน ออกกันเวทดีไหมเนี่ย ดีนะมีฮิว เลือดเพิ่มเรื่อยๆ เฮ้อ เพิ่มเลือด <laughs> เพิ่มเลือด โดนผ่าไป เจ็บๆ ไอ้ยะ กลางเยอะเกิน เอาดิ เข้ามาดิ ยืนได้ทั้งวัน ยืนได้ทั้งวันนะ ถ้ามานาไม่หมด ฮิวครับท่าน อย่าเพิ่งเคลียร์คีเพื่อน ขอสแต็กกัน ฮิวครับท่าน <laughs> ไม่ไปไหนแล้ว อยู่กลางเนี่ยแหละ ให้เพื่อนโยกเอา ให้เพื่อนแยก โอ้ย แต่เพื่อนแยกแพ้ว่ะ เพื่อนแยกแพ้ เอาไงดีล่ะ เอาไงดี ขึ้นได้ไหม อุ้ย รอดมาได้ไงเนี่ย พาเข้าไป โอเค เลือดไม่มีลดครับท่าน <laughs> เลือดยังอยู่ เอาดิ เอาดิ นี่ นี่ อ้าว ฟิก <laughs> ฟิกติดอะดิ <laughs> เขาฟิกติด เขาจะฟิกเล่นเราไง แต่พอดีคือมันกว้างเกิน ฟิกไม่ได้ รอดครับท่าน แล้วก็ฮิว แป๊บๆเลือดเต็มแล้วนะ นี่จะเต็มละ อันนี้อยากลองของอ่ะ เรนดอร์อยากลองของเหรอ ลองได้นะ Mganga ฮิวแรงครับท่าน นี่ติดพิษไป ติดพิษไป แค่ติดพิษก็จะครึ่งหลอดแล้วนะ นี่ขนาดไม่มีของนั้นเนี่ย นี่มาแล้วของเผา คู่กับพิษเลย ตีดิ ตีมาเลย ตีมาเลย เฮ้ย Mganga ไม่ตุย <laughs> โดนยีน่าเบิร์ดไม่เป็นไรครับท่าน ฮิวต่อ ขอบัฟได้ไหมเนี่ย ขออนุญาตแย่งได้ไหม แกไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เธอเอ้ย ขอก็ไม่ได้ ถ้ามีบัฟฟ้านี่พระเจ้าเลยนะเนี่ย เฮ้ยเพื่อน ถอยมาก่อน ถอยมาก่อน ไม่ใช่เพิ่ม ป่า เฮ้ย ขออีกนัดนึง อีกนัดนึง อีกนัดนึง โอ้โห มันรอด มันรอดไปได้ โอ้ย พักพูดดีมั่งไหมเนี่ย พูดทำไมเยอะแยะเราเนี่ย จะพูดตลอดเวลาเลยนะไง ตี ตีคีป ฮิวครับท่าน ทีมเขาก็จะเอากลาง ทีมเราก็จะเอา แต่มันขึ้นไม่ได้นี่สิ เอ้ย มันจะตัวเคลียร์คีป มาแล้วลูกพี่ โดน โดนไป นี่แค่พิษอ่อนๆ โดนพิษอ่อนๆมันก็เจ็บแล้ว ฮิวต่อ โอ้ย แอนเนต นี่ขนาดมัน nerf มาแล้วนะเนี่ย นี่ถ้ามันไม่ nerf นี่เจ็บจัดเลย ออกตัดเลือดซะด้วย สงสัยรู้ว่า Mganga ฮิวโหด พา ไม่นะ นี่ยังได้มาอยู่ เอ้ย ชึบปึ๊บ ชึบปึ๊บ รอดจากยีน่าอีกแล้วครับท่าน <laughs> ยีน่าเล่นเราไม่ได้หรอก ฮิว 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 ไม่กลับหรอกบ้านนะ มีฮิว นี่ผ่าฮิวเพื่อนได้ โอ้โห สุดจัด อ้าวเรื่อง แน่ เออจะเต็มอย่างเงี้ย แต่มานานจะหมด <laughs> นะ ทีมเรามีพิมพ์หลอกล่อให้ไปกันบนด้วย สวยจัด สวยจัด ไปกันบนสิไป ไม่ต้องสนละกลางอ่ะ เออ ยอมเสียสักทีเถอะ ฟ้าฟ้า ฟ้าฟ้า ฮ่าฮ่า สิ่งที่ต้องการมันเนิ่นนาน ได้แล้ว ได้แล้วจ้ะ บัฟฟ้า มาพร้อมบวก พร้อมบวก 5 สแต็ก พาก่อนเลย ฮิวเพื่อน มา ดู ฮิวเพื่อนได้ เสร็จอีกแล้ว คูลดาว คูลดาวไว้จ้า ออกทอยแล้ว โดนเวทตอดเยอะเกินไปแล้ว เข้าแล้วจ้า โดน แค่นี้ก็พอแล้วของ เราเป็นโลม ไปเปลี่ยนดีวะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอเจาะเกาะหน่อยละกัน เสื้อคลุม เสื้อคลุม อย่างน้อยก็ได้เลือด อย่างน้อยก็ได้เลือดมาบ้าง นี่แหลมมาอย่างนี้ ต้องโดนแล้วไหม เอาแป๊บ เดินช้าจัด <laughs> ข้อเสียอย่างเดียวเลย ขาตาย <laughs> ขาตายครับท่าน แต่ไม่ต้องห่วง เกมนี้เขามีตัวล้วงแค่ตัวเดียว เก็บฟิกเกอร์ไว้ให้ยีน่าคนเดียวเท่านั้น ที่เหลือไม่เป็นไร เดินหนีได้ เฮ้ย ฮิว ฮิว ปึ๊บ ฮิว ยีน่าเข้ามาอีกแล้ว แล้วเข้าไปอีกแล้ว <laughs> ฮิว เพื่อน ไม่ไหวแล้วเพื่อน ไม่ไหวแล้วเพื่อน ทีมเราก็ไม่มีตัวล้วงเหมือนกัน ถอยก่อน ไอ้ยะ เข้าหัวเน้นๆ หายเป็นหนึ่ง ยังดี ยังดี ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่จริงๆอะไร เออ เงือไปอีกแล้ว ตัวป่าเรา <laughs> ไอ้จ้ะ เข้าไปสิ เข้าไปสิ อื้อหือ ถ้าแครี่มากับเรานี่ได้แล้วนะเนี่ย ไอ้ยะ ยังอยู่ โอ้โห นี่ขนาดเขาตัดเลือดเรานะเนี่ย โจ๊กเอาเราไม่ลงอ่ะ สุดจัด <laughs> เอาเรื่อง ตัดซะหน่อย คลิปยาวเกิน ตอนนี้พูดไม่พักเลย เพื่อนเข้าไปแล้ว ฟอร์เรนเข้าไปแล้ว ตามครับตาม มายีน่าเข้ามา ล้าง อื้อหือ ไม่ทันล้างเลย ไปซะแล้ว ป่าปรับเอาใหม่ <laughs> โอเค ไฟนี้เราชนะ ฟอร์เรนตัวแท้ง ส่วนเราตัวเติม เราเป็น support support จริงๆ นะ จะมาตัดคลิป ไล่ยิงไปเลยเพื่อน ฮิว <laughs> กะจะฮิวได้ลาดซะงั้นนะ ออกทอยเลย เริ่มรำคาญเอ็นเน็ตแล้ว เนี่ย เสียดายจังหวะเนี้ย ทำไมแครี่ไม่มากับเราเนี่ย มาน่าจะได้ป้อม แต่ไม่เป็นไร ตัดมาที่ดาร์กเลย ยืนดูเชิงกันนานจัด ตั้งแต่ดาร์กเกิดนาทีหนึ่งเลย มาได้เลิกเอาละ ต้องเอาละ เฮ้ย ล้าง ได้ไหม ได้ไหม โอเค ยังได้อยู่ แต่หายสอง ถอยก่อน ถอยก่อน ได้มาแล้ว ประคองไว้ ประคองไว้ โอเค เพื่อนถอยเลย ป้อมนั้นปล่อยได้ปล่อย ไปเติมเลือด ไปเติมเลือดให้พร้อม ไปเติมเลือด เอ้ย เสียได้ไม่เป็นไร ไปเชฟไปเชฟยีน่าเอาเราไม่ลงอีกแล้วครับท่าน เอาเรื่อง โอเค เสียไปป้อมหนึ่งว่ะ แต่ไม่เป็นไร เพื่อนเกิดเมื่อไหร่ พร้อมบุก พร้อมบุก เอ้า ต่อเหรอ ต่อแล้วก็โดนพิษตีหรอก แน่ ผู้พิทักษ์ <laughs> มันฮิวเพื่อนได้ไง ไปเชื่อ โอ้ย ซีซีเยอะ สโลเยอะ ได้เวลาเอาคืนแล้ว มา ได้เวลาเอาป้อมคืนแล้ว เฮ้ย โจ๊กตีเราไม่เข้าอ่ะ ที่จริงมันเข้า แต่เรามีฮิว <laughs> นี่ขนาดโดนตัดเลือดนะเนี่ย ถ้าไม่โดนตัดนี่โอ้โห เลือดเต็มแล้วมั่ง ตี เอ้ยอะ ฟอร์เรนตัวเปิด ส่วนเราตัวซัพพอร์ต ก็ต้องอยู่ข้างหลังเอาไว้ ฮิว ฮิว <laughs> เราไม่บวกแน่นอน เราไม่เข้าลึก เน้นฮิวไว้ก่อน น่า เลือดอย่างเยอะ ไม่มีกระเตื้อง ไม่มีต่ำกว่าครึ่งหลอดแน่นอน ได้3ป้อมแล้ว โอเค วัดก๊อตอีกแล้ว ทีมเขาพยายามจะเข้ามาล้านให้ได้ แต่ไม่น่าได้แล้วล่ะ เรียบร้อย เข้ามาก็หายไปเลย เอเดนดอร์ ไม่ทันได้กดพนิษหรอก เรียบร้อยแล้ว จบเกมแล้วเพื่อน กดยอมเลย กันไม่ได้หรอก ไม่น่าจะกันได้หรอก ไม่มีตัวเคลียร์คีปด้วย ลุยเลยเลย ใกล้จะจบเกมแล้ว ซีซีเยอะเหลือเกิน โอ้โห ฟอร์เรนเขาลำสุด ฟอร์เรนเขาลำสุด สุดจัดฟอร์เรน ถือว่าสุดแล้วนะ เข้าไปขนาดนั้น ยืนได้ตั้งนาน เรียบร้อยแล้ว GG โอ้ ได้ MVP ด้วย อย่างนี้ก็2ดาวสิครับ คะแนนเยอะอย่างนี้ จะเหลืออะไรล่ะ จะสูพีมแล้วครับท่าน อีกนิดเดียว ไม่ตุยสักตัวเลย <laughs> ฮิวแรงจัด นี่ขนาดโดนตัดเลือดนะเนี่ย อย่าประมาทฮิวของมากังก้าเชีย สกอร์โดยรวมก็ประมาณนี้แหละ แทงเยอะสุดเลยนะนะ <laughs> โอ้โห อ้าวแล้วยัง แค่นี้แหละ ถ้าใครดูถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะ อู้ damage ก็เยอะ ใช้เล่นที่ไหนอะ teamfight เกือบ 100%